ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้เราจะพูดถึงสิ่งแปลกปลอมเข้าหูที่พบได้บ่อยๆค่ะ ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงนวรัตน์อภิรักษ์กิติกุล แพทย์เฉพาะทางหูคอจมูก มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอกิฟต์คะพูดถึงเรื่องของสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในหูที่พบได้บ่อยๆเลยที่คุณหมอกิฟต์เคยเจอมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นพวกแมลงอ่าแล้วก็ที่เจอบ่อยอีกอันนึงเลยก็คือกลุ่มของเศษผมอะค่ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะผู้ชายที่ตัดผมสั้นๆนะคะแล้วปรากฏว่าตัวผมเส้นสั้นๆนะคะมันหลุดกระเด็นเข้าไปในหู คือถ้าเกิดว่ามันเข้าไปในหูแล้วมันอยู่คาอยู่ที่หูชั้นนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อันตรายมาก แต่ถ้าเกิดว่าตัวเส้นผมมันไปปักตรงแก้วหูพอดี อันนี้คนไข้มักจะมาด้วยหูอื้อเลย แล้วปรากฏไปส่องดูอ้าวเศษผม เจอบ่อยเลยค่ะ อันนี้
อันตรายไหมคะแบบนี้
ไม่อันตรายค่ะ พอเอาออกเอาออกก็ดีขึ้นเลยก็จะหายขึ้นเลยใช่
ก็จะหายก็ดีขึ้น
แล้วก็ที่เจอบ่อยอีกอันนึงก็คือแมลง แล้วก็บางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าพอแมลงเข้าเอาน้ำหยอดอ่าทีนี้การที่เราเอาน้ำหยอดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คือเนื่องจากบางทีแมลงมันตกใจแล้วมันจะตะกุย
ก็หนีน้ำหนีน้ำมันหนีน้ำใช่ไหมคะ
หนีน้ำหนีน้ำพอมันตะกุยเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีตัวแก้วหูเราอะค่ะมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บจากการที่แมลงมันตะกุย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าลักษณะของแก้วหูเราไม่ได้เป็นอะไรเป็นแบบปิดสนิทดีเนี่ยค่ะอาจจะแนะนำให้ใช้กลุ่มของพวกน้ำมันน้ำมันที่พืชน้ำมันเบบี้ออยล์อะไรเงี้ยค่ะพอมันไปโดนแมลงเสร็จปุ๊บขาขามันจะโดนจับเหมือนฟอสซิล
ค่ะ เหมือนมันมันก็จะแบบว่าตะตะเกียกตะกายไม่ได
อ่ะ ไม่ได้มันก็จะล็อกอยู่ในนั้นแล้วก็ตะแคงออก
้ แล้วมันก็จะไหลออกมาเหรอคะ
ตะแคงตะแคงให้ไหลออกมาอ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกไม่ไม่ออกหรือว่าออกมาแล้วเราก็มาดูด้วยว่าชิ้นส่วนครบไหมอ่ะอาจจะเจอเจอครึ่งตัว
อ่า ค่ะ คือมาหรือเปล่า ออกมาหรือเปล่าออกมาครบหรือเป่ล่า
ใช ออกมาแล้วมันครบไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วครบ
ค่ะ อืม
แล้วเราไม่ได้มีหูอื้ออะไรการได้ยินปกติดีอันนี้ก็ไม่อันตรายมากแต่ถ้าเกิดมันออกมาแล้วเราดูว่าขาหายไปสองส่วน
ค่ะ อ้าวอยู่ข้างในหรือเปล่า
แล้วยัง อยู่ข้างในบ่าเนี้ยก็ต้องไปให้คุณหมอเขาดูอีกทีเพื่อเอาออกให้หมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรารู้สึกว่าเราออกหมดแล้วแหละแต่ทำไมยังปวดหูอยู่
อืม
อ่ะอันนี้อาจจะไปให้คุณหมอเขาดูนิดนึงว่าอ้าวมันตะกุยอะไรอวัยวะแก้วหู
หรืออาจจะมี มากกว่านั้นมากกว่าหนึ่งตัว
มากกว่านั้นหรือว่ามันกัดแก้วหูเราทะลุหรือเปล่าหรือว่ามีภาวะหูชั้นนอกอักเสบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าแก้วหูเราทะลุแล้วเราไปหยอดน้ำและน้ำมันสกปรกเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าหนึ่งก็คือถ้ามันสกปรกมันอาจจะทะลุเข้าไปในหูชั้นกลางได้
อ๋อ ค่ะ อืม อืม แล้วถ้าประเภทของน้ำมันน้ำมันอย่างเช่น
อ่า
baby oil เข้าไป
อ่าน้ำมัน
หรือ น้ำมันมะพร้าวได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็แนะนำเป็นพวกน้ำมันพืชอ่า
เป็นพวกน้ำมันน้ำมันพืชประมาณนั้นไม่อันตรายเป็นแบบธรรมชาติ
ได้ได้ baby oil ไม่ไม่อันตรายมากเราก็เอียงออก
ค่ะ
อ่าแต่ถ้า
อย่างบางคนเอาน้ำมันก๊าซใส่เข้าไปในหูเลย
น้ำมันก๊าซเนี่ยจริงๆเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเคยเจอเหมือนกันว่า
อืม
คนไข้เอาน้ำมันก๊าซราดมา
ค่ะ
คนไข้บอกว่าตอนแมลงเข้าไม่ปวด อันนี้คนไข้บอกแต่พอน้ำมันก๊าซราดเข้าไปปุ๊บเขาบอกปวดทั้งหูเลยอันนี้ที่คนไข้เล่าให้ฟัง
<laughs> ค่ะ ก๊าซ ค่ะแล้วแล้วพอน้ำมันก๊าซเข้าไปปวดทั้งหูในเคสนั้นคือเป็นเพราะอะไรนะคะ
อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย มันอ่าหลังจากที่มาตรวจเนี่ยก็ปรากฏว่ามันแดงแล้วก็อักเสบ
อื
เพราะฉะนั้นเอาเป็น
มันอาจจะระคายเคืองอยู่ด้านใน
น้ำมันที่แบบว่าอ่อนๆน้ำมันอ่อนๆหรือว่าน้ำมันธรรมชาติอ่าหรือว่าอ่าสิ่งแปลกปลอมอย่างอื่นที่ต้องระวังอย่างเช่นอ่าเห็บหมัดถ้าเกิดว่าใครเลี้ยง
อืม ค่ะ อืม เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้อ่าสุนัขแมว
หมาแมว บางทีมันก็จะปุ๊บเข้าไป
ใช่ค่ะเคยเห็นอยู่ในข่าวอยู่เหมือนกันนะคะที่แบบเหมือนเห็บอยู่ข้างในหูเราแล้วก็มาไปเพาะพันธุ์อยู่ด้านในเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน บางทีมันมีไข่ เอ่อ ถ้าเกิดเราไม่เห็นแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันผิดปกติเอ๊ะทำไมอยู่ดีปวดหูทำไมอยู่ดีรู้สึกคันหูหรือว่าการได้ยินลดลงอันนี้มาให้คุณหมอดูดีกว่าอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นโรคอื่นๆที่ไม่ใช่อันนี้ก็ได้หรือว่าในเด็กนี่ก็ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าในเด็กเนี่ยบางทีเขาพวกของชิ้นเล็กๆอะค่ะอย่างเช่นลูกปัดหรือว่าเศษผ้าอะไรต่างๆอันเนี้ยบางทีเขายัดใส่หูยัดใส่จมูกยัดใส่
อ๋อไม่รู้เด็กไม่รู้ใช่ไหมคะค่ะ
เด็กไม่รู้โดยเฉพาะพวกลูกบอลที่นิ่มๆอะค่ะต้องระวัง
อืม
ตอนที่เขาจับมันจะเล็กใช่ป่ะคะแต่ว่าพอเขาไปปล่อยเข้าไปในปากปุ๊บแล้วเขาไปปล่อยในปากเสร็จเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันทางเดินหายใจได้
ขยาย
เพราะฉะนั้นเด็กต้องระวังเหมือนกัน
อืม
บางคนมาด้วยเหมือนเหมือนเป็นหวัดเหมือนเป็นไซนัสปรากฏว่าดูอ้าว
ค่ะ
มีสิ่งแปลกปลอมคาอยู่อะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นคือผู้ปกครองก็ต้องคอยดูแลใกล้ชิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและอย่างมดล่ะคะมดมดมีเข้าไปในหูมีไหมคะ
โอ้เจอเจอบ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
ที่เจอบ่อยอันนึงก็คือแมงสาบมด
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
มดกับแมงสาบ
แมลงสาบเนี่ยนะคะ
ใช่แมงสาบแล้วใช่ค่ะแล้วก็
ตัวเล็กๆเหรอคะ อ๋อ
บางทีขามันนะคะไปเกี่ยวตรงแก้วหูแล้วทำให้เกิดการอักเสบตามมาได้ด้วยเหมือนกัน
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในหูของเรา
บางคนก็จะรู้สึกเลยว่าเออ
อืม
ทำไมมันหูอื้อทำไมมันมีอาการปวดหู
ค่ะ
หรือว่าบางคนก็คันหูหรือว่าบางคนก็บอกได้เลยเหมือนมีอะไรเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
พวกเนี้ยถ้าเกิดมันเกิดการอักเสบหรือว่ามันกัดแล้วมีการติดเชื้อตามมาอาจจะทำให้มีหนองอะไรพวกนี้ตามมาได้เหมือนกันก็คือถ้ามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหูเนี่ยจริงก็แนะนำให้พบแพทย์ดีกว่า
ค่ะ อืม เพราะว่าเราก็ไม่ไม่สามารถมองเห็นได้ภายในหูของเราส่องกระจกแล้วบางคนก็ไปส่องกระจกดูหรือให้คนดูว่ามีอะไรอยู่ในหูไหม
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
มันก็อาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสมัยนี้วิวัฒนาการเนี่ยเคยเห็นเหมือนกันกล้องเล็กๆที่เขาขายกันบางคนเนี่ยเคยปรึกษาเหมือนกันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ส่องเจอไปซื้อกล้องมาเองแล้วไปส่องดูแล้วแคปภาพมาให้ดูก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นั่นแบบนี้เราทำเองได้เหรอคะมันจะปลอดภัยไหมคะ
คือ อ่าถ้าเกิดว่าเราส่องแล้วเราไม่ใส่เข้าไป
อืม
ดูแค่ข้างนอกอันนี้ไม่อันตรายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เชี่ยวชาญเนี่ยแนะนำว่าอย่าใส่เข้าไปเพราะว่าเรากะระยะไม่ถูกคนทั่วไปอาจจะกะระยะไม่ถูกว่าเท่าไหร่จะโดนแก้วหูเท่าไหร่จะโดนรูหูเดี๋ยวมันอาจจะยิ่งอันตรายกว่าเดิมได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม คืออย่างบางท่านนะคะเวลาที่มีอะไรเข้าหูแล้วบางคนเนี่ยก็จะไปตบหู เหมือนแบบเพื่อแบบตบตบแบบดึงดึงดึงตบตบตบแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อันตรายไหมคะแบบนี้
ดึงนี่ไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ถ้าตบอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าการตบแล้วเป็นซีลแน่น
ค่ะ
ซีลแบบเป็นเปาะเข้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้อันตรายเพราะว่าการตบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแรงดันที่กระทบต่อแก้วหูได้ถ้ายิ่งยิ่งแรงแล้วยิ่งซีลแน่นนะคะอันตรายแต่ถ้าดึงดึงเนี่ยอาจจะไม่ไม่อันตรายเท่าไหร่แต่เว้นแต่ว่าถ้าเกิดสัตว์มันยิ่งขยับหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณแพทย์หญิงนวรัตน์ อภิรักษ์กิติกุลนะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ